สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปนะครับเป็นฟุตบอลสเต็ปสองในวันพฤหัสที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยในช่องนี้นะครับก็คัดบอลเด็ดไว้ให้อยู่สองคู่นะครับเป็นบอลอิตาลีซีรีเอนะครับ ก่อนที่จะไปดูบทวิเคราะห์กันขอแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีที่ลงอยากร่วมสนุกก็สามารถคลิกลิงก์ที่ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วครับ ทีเด็ดในคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ของลาซิโอเล่นในบ้านเจอกับเอ็มโปลีนะครับคู่นี้จะเตะเร็วหน่อยนะครับเตะเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับโดยทางเจ้าบ้านลาซิโอนะครับอยู่อันดับแปดของตารางนะครับหกนัดล่าสุดนะครับก็คือชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนทางทีมเยือนเอ็มโปลีเองนะครับอยู่อันดับเก้าของตารางฟอร์มหกนัดล่าสุดก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกันนะครับชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งเหมือนกันนะครับกับทางลาซิโอเลยนะครับแต่สถิติการเจอกันหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนี้นะครับจะเป็นทางลาซิโอนะครับที่ชนะมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับกดเหย้ากดเยือนมาเลยนะครับและในนัดล่าสุดเนี่ยในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาลาซิโอก็กดเอ็มโปลีขาดคาบ้านเลยนะครับที่ สามหนึ่ง ผมมองว่ามาตรฐานทีมของลาซิโอดูดีกว่านะครับ แล้วก็ลาซิโอเองก็ชนะมาสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับส่วนทางทีมเยือนเอ็มโปลีเองก็สะดุดมาสองนัดแล้วนะครับ ส่วนในการเล่นในบ้านของลาซิโอเองนะครับเก้านัดนะครับชนะหกนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งยิงยี่สิบห้าเสียสิบสามนะครับส่วนเอ็มโปลีเองนะครับเล่นเกมเยือนก็ยอดเยี่ยมนะครับเก้านัดชนะห้านะครับเสมอสองแพ้สองยิงสิบสี่เสียสิบนะครับแต่วันนี้มาเยือนลาซิโอนะครับผมมองว่าสถิตินะครับ มันชัดอยู่แล้วนะครับว่าลาซิโอชนะขาดมาโดยตลอดนะครับในเรื่องของตัวเจ็บนักเตะเนี่ยผมบอกได้เลยว่า full team ทั้งคู่นะครับถ้า full team ทั้งคู่ยังไงนะครับลาซิโอนะครับมาตรฐานสูงกว่าแน่นอนครับโดยเฉพาะแดนกลาง key man อย่างมิลินโควิชนะครับค่อนข้างคุมเกมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถ้าได้ลงก็ส่วนใหญ่ลาซิโอจะชนะนะครับและได้เล่นในบ้านด้วยบวกกับสถิติชนะหกนัดติดต่อกันต่อลาซิโอไปได้เลยครับที่ราคาครึ่งควบลูกครับ ในคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นคู่ของซัสโซโลนะครับกับเจนัวนะครับคู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับโดยทางเจ้าบ้านอยู่อันดับสิบสองของตารางนะครับหกนัดล่าสุดชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับส่วนเจนัวเองอยู่อันดับสิบแปดของตารางนะครับหกนัดล่าสุดนะครับก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง แพ้สี่นะครับโดยการเอาเชฟเชนโกมาคุมทีมนะครับแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับสำหรับเจนัวนะครับแล้ววันนี้มาเยือนซัสโซโลผมมองว่าซัสโซโลดูดีกว่านิดนึงแล้วกันนะครับแต่การเล่นในบ้านของซัสโซโลเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงขาดค่อนข้างสูงนะครับสถิติการเจอกันทั้งหมดหกนัดเนี่ยซัสโซโลนะครับชนะนะครับสามนะครับแล้วก็ มีเสมอสองแล้วก็แพ้เจนัวหนึ่งนัดนะครับบอลคู่นี้เหมือนบ้านใครบ้านมันเพียงแต่ว่าในนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันน่ะซัสโซโลนำก่อน สองศูนย์ แต่โดนตีเสมอเท่านั้นเองนะครับ โดยในวันนี้ผมมองว่าการเล่นในบ้านของซัสโซโลเองนะครับผมเชื่อว่าสถิติการเล่นในบ้านสองนัดล่าสุดนะครับที่เจนัวมาเยือนนะครับ ผมมองว่าน่าจะชนะขาดได้นะครับ การเล่นในบ้านนะครับของซัสโซโลเอง สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ นะครับ ยิง สิบสอง เสีย สิบสี่ นะครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆ ก็ยังไม่ถือว่าดีมากนะครับ แต่ทีมเยือนคือห่วยเลยนะครับ คือเจนัวเองเล่นเกมเยือน สิบ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ ห้า นะครับ ยิง สิบเอ็ด ประตูเสีย ยี่สิบ ประตูนะครับ ตกนัดละ สอง เม็ดอยู่แล้วนะครับ วันนี้มาเยือนซัสโซโลเล่นในบ้านผมมองว่าซัสโซโลนะเวลาเล่นในบ้านชอบชนะทีมใหญ่ๆนะครับ โดยล่าสุดที่เคยชนะทีมใหญ่ในบ้านก็จะเป็นลาซิโอด้วยซ้ำไปนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ full team นะครับทั้งคู่ถ้าเทียบตัวกันแล้วผมมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับ ก็อยากจะให้เชียร์ไปทางซัสโซโลนะครับ เจ้าบ้านนะครับ ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกเช่นกันครับ สำหรับวันนี้นะครับในช่องนี้ก็คัดทีเด็ดฟุตบอลนะครับไว้ให้อยู่สองคู่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ให้ทีเด็ดผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับรวยๆเฮงทุกท่านครับผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ